วาดหวังว่าประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยางชาวนา เขาจะได้มีโอกาส นะครับที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ ภายใต้สภาวะการแบบนี้ ก็การบินไทยยังเจ๊งอ่ะ ที่ต้องไปขายเครื่องบินแล้วแหละครับ จะต้องเนี่ยนะครับจะต้อง ปลดพนักงานออก ต้อง ลดเที่ยวบิน เพื่อจะแก้ไขปัญหาความขาดทุน ทั้งที่ในอดีตนะครับเป็นดินแดนของความมั่งมีสีสุข แต่พอเนี่ยนะครับบรรดาสหภาพ ไปร่วมตั้งแต่กระบวนการยึดทำเนียบยึดสนามบินสองแห่ง และเข้าไปร่วมเป่านกหวีดกันนั้น ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับวันนี้ต้องขายเครื่องบินกินแล้ว ท้ายที่สุดก็ต้องปลดพนักงาน ออกจำนวนกว่า 5,000 คน และก็บอกว่า กำลังจะพลิกฟื้นเข้ากลับมาในจุดที่ไม่ขาดทุน ก็บริษัทที่เคยได้กำไรเห็น คือการบินไทยนั้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ถึงการไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ประเทศมีเพียงแค่สองสายการบิน คือแอร์สยามกับการบินไทย พอแอร์สยามนะครับเขาเลิกก็เหลือการบินไทยเจ้าเดียว ทุกอย่างนี่นะครับ อาหารบนเครื่องบินแพงในชนิดที่ว่า ไม่รู้สาเหตุของการแพงว่ามันไปแพงทำบ้าอะไรของบางอย่างนั้น มะนาวนั้นนะครับมันก็เปรี้ยวเหมือนกันนะ แต่ราคาคนละเรื่องนะครับของบนเครื่องบินนะครับราคา คนละเรื่องกับราคาตลาดที่เราแลเห็น นะครับผลประโยชน์กับพนักงาน ก็เยอะกว่าปกติอย่างที่เราเคยเห็น แต่ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อโลกมันเปิดสายการบิน low cost ขึ้นมานั้น เกิดการแข่งขันกันมากมาย ราคาก็ถูกกว่า นะครับพนักงานเนี่ยครับก็บริการดี ไม่มีปัญหาทัศนคติที่จะเชิญใครลงจากเครื่อง เพราะการบินไทยเนี่ยครับถ้ากัปตันไปเป่านกหวีด ฝ่ายตรงกันข้ามขึ้นเครื่องเนี่ยนะครับ บอกว่ากัปตันไม่สบายใจที่จะบิน เชิญผู้โดยสารลง ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับการบินไทยต้องเชิญกัปตันคนนั้นลง แต่ท่วงทำนองที่แสดงอาการเหิมเกริมต่างๆว่าไม่แคร์สักอย่าง นะครับและคิดว่า ตัวเองจะสามารถเนี่ยนะครับประกอบการกำไรเหมือนเดิม ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคนก็ไปสายการบินอื่น มันมีสายการบินเดียวที่ไหนล่ะครับ สายการบิน low cost คนก็ใหม่ เครื่องก็ใหม่ และก็ไม่มีทัศนคติที่เป็นปฏิปักษ์ เขาก็ไปใช้การบินเนี่ย ไปต่างประเทศเดี๋ยวนี้นะครับ low cost เขาก็มีแล้ว และรวมกระทั่งสายการบินต่างชาติ นะครับราคาถูกกว่าเสียด้วยซ้ำเขาก็ปรับวิธีการไปใช้สายการบินต่างๆจนกระทั่งผลลัพธ์ณวันนี้นะครับต้องขายเครื่องบินกินแล้ว ถามว่าในอดีตนี่นะครับการบินไทยเคยมีปัญหาหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดนั้น คนจำนวน 5,000 คนผมไม่รู้ว่า นะครับโดนลูกหลงกันกี่คน ผลลัพธ์ณวันนี้เนี่ยนะครับ จากเดิมการบินไทยก็เป็นที่ยอมรับกับคนไทยทั้งชาติ ยอมรับกับคนทั้งโลกและเราก็ไม่ได้มีปัญหา แบบสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยไอ้นั่นโชคร้าย แต่การบินไทยกำหนดโชคตัวเอง เพราะมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยนะครับเครื่องบินตก2ลำ หายไป1ลำ เวลานี้แม้กระทั่งซากก็ไม่เจอ อีก1ลำก็ไปโดนยิง จนกระทั่งคนกลัวไม่กล้าขึ้นสายการบินนี้ ไอ้นั่นแหละครับซวย แต่กรณีการบินไทยนะครับ เลือกเองครับ การแสดงทัศนคติอะไรต่างๆที่ผ่านมานั้น หรือว่าการให้ผลประโยชน์กันเนี่ยนะครับ ทุกระดับประทับใจนั้น และจนกระทั่งเนี่ยนะครับ หลงตนละเลยกับความรู้สึกของประชาชน ลืมนึกไปว่าประชาชนนั้นเขาจ่ายค่าโดยสารนะ คือผมไม่ต้องการมีปัญหาอะไรกับพนักงานการบินไทย แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยครับช่วยกันคิดหน่อยว่า จนกระทั่งขายเครื่องบินกินแล้วตุกพนักงานถูกปลด 5,000 คนนะ 5,000 คนนั้นจะไปทำอะไรภายใต้เศรษฐกิจแบบนี้ ไปทำอะไรเนี่ยนะครับ เข้าโรงงานนะครับเป็นไปได้ยังไง หรือว่าไปทำมาหากินอย่างอื่นภายใต้บรรยากาศแบบนี้ ก็รู้ว่านี่คือโศกนาฏกรรม แล้ว 5,000 คนก็ไม่รู้ว่าใครจะโชคร้าย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดกันให้มากว่าปัญหาทั้งหมดนั้นมันมาจากการบินไทยเอง ที่ไม่รู้จักการปรับตัวให้สอดคล้อง กับโลกที่เป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว สมัยก่อนนะครับเจ้าเดียวของประชาชนไม่มีทางเลือก นะครับก็ อะไรมันก็ดีหมด แต่ว่าเมื่อประชาชนก็มีทางเลือก และก็ปฏิบัติตัว นะครับแสดงเนี่ยโห นะครับความกลางขึ้นมากับตันนะครับปฏิปักษ์ทางการเมืองขึ้นไปตัวเองมีความเชื่ออีกอย่าง ไม่สบายใจไม่พร้อมจะบินให้เชิญผู้โดยสารลง และแม้กระทั่งเนี่ยนะครับร่วมเป่านกหวีดไปยึดสนามบิน จี้ช่องคลิปขึ้นทางไหนอย่างไรเห็นกันทั้งนั้นนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ทุกใดให้ท่านทุกนั้นถึงตัว และผมเองก็ไม่เชื่อว่าใน 5,000 คนนั้น เขาจะไปเกี่ยวข้องอะไรกันทุกคน แต่มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดว่า สายการบินที่ดีที่สุดของโลก สายการบินหนึ่งนั้น แล้วต้องจบเนี่ยนะครับ กับความรุ่งเรืองอันนั้น จากโดยพฤติการการกระทำของตัวเอง มันไม่มีใครทำร้ายตัวเองได้ดีเท่ากับตัวเอง พระใส่ด้ามไผ่นะครับตัดกอไผ่นั่นแหละ คือความจริงเนี่ยนะครับสหภาพเองนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้บรรดาจี๊ดจ๊าดทั้งหลายเนี่ย ควรจะได้แสดงออกความรับผิดชอบ ที่ได้พาเพื่อนพ้องน้องพี่ในองค์กร นะครับต้องขายเครื่องบินกินและต้องถูก นะครับรีไทร์กันออกมานั้น กว่า 5,000 คนนั้นนี่ก็เป็นบทเรียนราคาแพงเรื่องหนึ่ง ประเด็นต่อมาครับปปช.โชว์ผลไต่สวนบรส.หลาหน้าเว็บนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เพราะผมเองก็แลเห็นอย่างชัดเจนว่า สำนวนเนี่ยนะครับที่ไม่มีการสั่งฟ้องกับความนะครับไม่สอดคล้องกับความเสียหาย และขณะเดียวกันนั้นถ้ามีองค์กรใด ขึ้นในอนาคตเนี่ยนะครับ จะเอาความผิดกับคนที่ทำหน้าที่ ในการดำเนินคดีเรื่องนี้ในปปช.นั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ควรจะมีเวทีชำระ นะครับ กระบวนการฉ้อฉล การทุจริตในปรส.จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ให้ผู้ก่อเหตุทั้งหลาย ที่สร้างความหายนะ ให้กับประเทศไทย สำนวนรายละเอียดต่างๆมากมายครับ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ คนที่ได้ประโยชน์ไปนั้น มันกลายเป็นอยู่ในซีก ที่เป็นพวกของตัวเอง ความเสียหายนี่นะครับพินาศย่อยยับ ร้ายแรงกว่าจำนำข้าวไม่รู้สักกี่เท่า จำนำข้าวนะครับตังไปอยู่ในมือชาวนา แต่บรสเนี่ยนะครับตังไปอยู่เนี่ยนะครับ ในมือของต่างชาติ ในมือของนายทุนที่ล้มบนฟูก และก็ผลักภาระหนี้ให้ตกเป็นของประเทศและประชาชน ประเทศก็เจอสองเด้ง ตกเป็นหนี้เนี่ยนะครับ700,000 ล้านใช้หนี้ไม่หมดจนถึงทุกวันนี้ บวกดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ปาเข้าไปเนี่ยนะครับ ผมว่าเกิน2 จุดล้านล้านนะครับรวมปลายทาง และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า นะครับ เรื่องในเรื่องนี้นั้น ไม่มีความผิดใดๆเอาความผิดใดๆขึ้นมาไม่ได้ ทั้งนักการเมือง นะครับทั้งที่คนมีบทบาทสำคัญ และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับบริษัทต่างชาติที่ประมูลในราคาถูก บางกรณีเนี่ยนะครับไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำ ตามมาเก็บเงินกับคนไทย คนไทยเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นหนี้บริษัทพวกนี้ นะครับใช้หนี้กันด้วยความยากลำบาก ตึกราคาพันกว่าล้าน ประมูลในราคา82ล้านอย่างนี้ ไม่เจ๊งนะครับประเทศหายนะก็ไม่รู้จะว่ากันยังไง หลากหลายข้อเท็จจริงครับไปรื้อไปดูก็เจอกันตรงนั้น นะครับแต่โชว์ฟอร์มนะครับว่าคดีบัดนี้ไม่ได้อยู่ในปปช.แล้ว แต่ผลลัพธ์นั้นเนี่ยนะครับ ก็มีคนผิดคนหนึ่ง นะครับก็เป็นเศษของความผิด แต่ว่าไอ้ตัวหลักจริงๆนั้นต่างชาติก็ไม่ผิดนักการเมืองก็ไม่ผิดนะครับตัวเป้งๆทั้งหลาย รอดกันไปทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราพอที่จะเห็นกันได้ว่าการปราบปรามการทุจริตนั้นจะไม่เกิดมาจากคนที่มีใจ นะครับไม่สุจริต ถ้าใจไม่สุจริตสักอย่างเนี่ยนะครับปราบทุจริตไม่ได้ สำคัญที่สุดก็คือว่าใจนั้น มีความพร้อมกันหรือไม่ ซึ่งผมก็ดูอนาคตนั้นนะครับก็มืดมน เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต นี่ผมยกตัวอย่างเช่นว่า นะครับ คนที่เป็นประธานเนี่ยนะครับต่อต้านการทุจริต ถูกดำเนินคดีเรื่องการหลบเลี่ยงภาษี เป็นมูลค่าหมื่นล้านกำลังจะถูกดำเนินคดี แล้วก็ปรากฏว่าได้รับการแต่งตั้งไปรับผิดชอบส่วนสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการทุจริตแม้กระทั่งหน่วยงานที่กำลังดำเนินคดีตัวเอง และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นเรื่องโอละพ่อทันทีถ้าไม่มีการสั่งฟ้อง ยิ่งกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยนะครับนี่เรียกว่าผลประโยชน์ซ้อนทับขึ้นมาก็ได้ ยังมีลิเกอีกหลายวง ที่แสดงตบตาคนไทย นะครับคือพูดอย่าง ทำอย่าง นะครับปากปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันแต่ตัวเองขี้ช่อ มันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราจะนะครับจะมีกระบวนการ ปราบปรามการทุจริต จากคนเนี่ยนะครับที่มีใจสุจริต นะครับมีความเป็นตรงฉินไม่เห็น นะครับกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะครับปราบปรามโดยไม่ต้องดูหน้า แต่ดูความเสียหายของประเทศที่เกิดขึ้น ซึ่งเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันไปไม่ถึง มันเป็นเรื่องเนี่ยนะครับเอาไว้พูดพอๆกับปรองดอง นะครับปรองดองกับปราบปรามการทุจริตนั้นพอกัน ปรองดองก็พูดเอาไว้ตบตาหลอก นะครับเป็นเรื่องที่เอาไว้พูดแต่ไม่ได้เอาไว้ทำ เช่นเดียวกันกับเรื่องการปราบปรามการทุจริตเป็นกระบวนการเพื่อการทำลายล้างกับอีกพวกและเปิดประตูให้กับอีกพวกหนึ่ง ไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือสถานการณ์แห่งความเป็นจริง นะครับ ดูเสมือนหนึ่งว่า เป็นเรื่องที่ย่ำอยู่กับที่ ก็บอกว่าเราย่ำอยู่กับที่มา 82 ปีแล้วแหละครับไม่ใช่เพิ่งมาย่ำ เพียงแต่ว่าวันนี้นั้นเนี่ยนะครับ บทเรียนที่มีคุณค่าใน 82 ปีนั้น นะครับในแต่ละห้วงเวลา รวมกระทั่งจนถึงทุกวันนี้ เรายังจะต้องคิดต้องใช้ความอดทนความรอบคอบความสุขุมคัมภีรภาพ และต้องรู้ว่านะครับอะไรเป็นอะไร นะครับที่สำคัญที่สุดคือการไม่กดดัน นะครับว่า จะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ด้วยท่วงทำนอง ท่วงขบวนท่าแบบเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาปรับขบวนท่ากันไปแล้ว เพราะว่าถ้าเรายืนแบบเดิมเราก็จะจบแบบการบินไทย แต่ว่าถ้าเราเนี่ยนะครับตามทันกับข้อเท็จจริง ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ เราจะไม่เป็นเหมือนการบินไทย เช่นเดียวกันกับฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย ต้องรู้จักนะครับสถานการณ์ความเป็นจริง และรวมกระทั่งว่าต้องข้ามพ้นความสะใจทั้งปวง นะครับเอาเป้าหมายอย่าเอาความสะใจครับความสะใจเราเห็นแล้วว่ามันไม่บรรลุผล แต่เป้าหมายต่างหากและวิธีการที่ปรับเปลี่ยนด้วยท่วงทำนองที่สุขุมคัมภีรภาพนั้น จะเดินเข้าไปสู่หนทาง และเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้อย่างเป็นจริง พบกับมองไกลต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ